สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะเปิดดวงชะตาสามราศีพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ดาวเสาร์จะมีการโยกย้ายราศีในรอบ สอง ปีครึ่ง ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะ สาม ราศีต่อไปนี้ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษเป็นช่วงมีโอกาสสำคัญที่คุณจะได้รับผิดชอบงานบางอย่าง ที่ถ้าคุณทำได้สำเร็จก็จะส่งผลดีกับหน้าที่การงานของคุณในอนาคต ส่วนเรื่องการเงินคุณยังหาเงินได้เรื่อยๆ แต่รายจ่ายเริ่มมาทีละรายการ เพราะฉะนั้นเรื่องการสำรองเงินถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความรัก คนมีคู่คอยอยู่ช่วยเหลือกันเสมอ แม้ว่าจะไม่ค่อยหวาน แต่ความผูกพันมีเกินร้อยแน่นอนค่ะ ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะดวงมีเกณฑ์โดนเบียดเบียน โดยมนุษย์บางกลุ่ม แต่คุณก็ยังฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ และทุกอย่างจะลงตัวสมดังใจหวังอย่างแน่นอน ดวงการเงินช่วงนี้ควรเน้นการรักษาเสถียรภาพด้านการเงินเป็นหลัก เพราะกราฟรายจ่ายพุ่งพรวด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายเรื่องบ้าน รถ หรือคนในครอบครัว ความรัก คนมีคู่ การกระทำก็แสดงออกชัดเจนว่ารักมากค่ะ ราศีเมถุน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดวงการงานแม้ว่าจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจบ้าง แต่เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป และขอให้คุณมองความสำเร็จใหญ่ๆเป็นหลัก เรื่องอื่นที่เป็นเรื่องจุกจิกบางทีก็ทิ้งๆไปบ้างก็ดี รายจ่ายเยอะจริงไรจริง เหมือนนัดกันมา เพราะรายจ่ายมักจะมาพร้อมกันทีเดียวหลายๆรายการ แต่ขอให้ใจร่มๆ เพราะคุณจัดได้ ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดวงการงานมีเกณฑ์เจองานหินงานยาก แต่คุณจะผ่านไปได้แน่นอน ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวง ดวงการเงินถือว่าเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะฐานะทางการเงินของชาวราศีกรกฎถือว่าดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างมาก ดวงความรัก คนมีคู่หากมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจในช่วงที่ผ่านมา เรื่องนั้นก็จะคลี่คลายไป ความรักความเข้าใจก็จะมาแทนที่ ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน แม้ว่าในช่วงนี้ภาระของชาวราศีสิงห์จะหนักเป็นพิเศษ แต่ความสำเร็จก็มากเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนั้นจะปังสุดๆ รายได้ถือว่าดีมาก รวมไปถึงเรื่องรายได้ที่มาจากช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือการลงทุน สิ่งนั้นจะให้ผลตอบแทนคุณดีมาก เรื่องของความรัก คนมีคู่มีเรื่องทะเลาะกันง้องง้องแง้งแง้งบ้างเล็กน้อย ราศีกัน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงทางการงานอย่างช้าๆ แต่บางทีท่านจะได้ประโยชน์มากกว่าที่ท่านคาดหวัง ดวงการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างตัวสร้างฐานะทางการเงิน เงินในบัญชีของคุณจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าส่วนใหญ่รายได้จะมาจากน้ำพักน้ำแรง ความรัก คนมีคู่ต้องปรับตัวเข้าหากันอีกสักพัก ราศีตุล ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดวงการงาน ราศีตุลเหงื่อตกเลยค่ะ งานแต่ละงานของชาวราศีตุลต้องใช้ฝีมือและประสบการณ์ล้วนๆ แต่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ขอให้เชื่อใจเชื่อมั่นในตัวเอง และทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี รายได้เข้ามาแต่รายจ่ายก็มาพร้อมกัน แถมมีคนคิดเข้ามาจะเบียดเบียนเรื่องเงินของคุณอีกต่างหาก ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ดวงความรัก คนมีคู่ช่วงนี้ต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันบ้าง ราศีพิจิก ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก จังหวะดวงดีทำอะไรก็ดีไปหมด ชาวราศีพิจิกมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทุ่มเทอยู่ในขณะนี้ ดวงการเงิน ดวงดีมีโชคทางด้านการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินได้ไม่ยาก แต่เก็บเงินยากเพราะรายจ่ายเข้ามาแบบรัวๆ คนมีคู่แม้ว่าจะมีบางทีที่งอนกันบ้าง แต่ทุกครั้งก็กลับมาคุยกัน ก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น ราศีธนู ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ราศีธนูปังทั่วหน้าไม่ว่าจะทำงานด้านไหนก็ดีทั้งหมด หากใครทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากค้าขายทำธุรกิจก็มีโอกาสขยับขยายหรือได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสวนทางเศรษฐกิจ คุณจะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็ก แต่ก็เป็นเงินที่เข้ามาแบบไม่ขาดสาย คนมีคู่มีบางอย่างที่ยังขัดใจกันอยู่บ้าง ต้องช่วยกันปรับปรุง ราศีมังกรท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงการงานไม่ว่าจะทำอะไรคิดอะไร หรือจะเริ่มสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ ก็จะสำเร็จทุกประการ ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระเพื่อเสริมดวง ส่วนการเงินมีเรื่องใช้จ่ายรอบตัว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพียงเรื่องจุกจิก เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องข้าวของเสียหายบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ความรัก คนมีคู่ยังรักและดูแลกันเสมอมา แต่คำว่ารักไม่มีกระเด็นหลุดออกมาจากปากกันและกันเลย ราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม เรื่องของการงานชาวราศีกุมเหนื่อยจริงแบบไม่มีสแตนอิน เพราะงานพร้อมใจกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าคุณอดทนแค่อึดใจเดียวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ดวงการเงินรายได้ดีไม่มีตก มีเงินมีทองเดินเข้ามาในบัญชีเรื่อยๆ แถมมีโอกาสได้ลาภจากการทำงานเสริมอีกต่างหาก ความรัก คนมีคู่มีความรักความสัมพันธ์ยังเต็มล้นเต็มหัวใจเหมือนเดิม ไม่มีทางเปลี่ยนใจกันง่ายๆอย่างแน่นอน ราศีมีนท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน เรื่องดีๆ ข่าวดีๆ สิ่งดีๆ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังเรียงแถวหน้ากระดานเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนอย่างต่อเนื่อง ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง เรื่องของการเงินช่วงปลายเดือนรายจ่ายเริ่มเยอะ แต่ก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็น และเป็นรายจ่ายที่ส่งผลดีกับตัวคุณและครอบครัวทั้งนั้น ดวงความรัก คนมีคู่ ดีกรีความรักไม่เพิ่ม แต่ก็ไม่ลด ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคำทำนายนี้ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังดังคำทำนายทุกประการ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ